าวครับคุณ
และจะมีวิธีการเลือกครีมเหล่านี้ยังไงคะคุณหมอแต่ละวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆก็อยู่ที่ปัญหาผิวของเราว่าผิวของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะคะคือจริงๆวัยก็เกี่ยวข้องคือถ้าในวัยเกินห้าสิบก็จะใช้ครีมที่มันเรื่องเกี่ยวกับบำรุงผิวเรื่องให้ความชุ่มชื้นนะคะชะลอวัย
ค่ะ ค่ะ อา
ถ้าสมมติวัยวัยรุ่นหน่อยก็จะช่วยเรื่องหน้ามันลดสิวซึ่งอยู่ที่ปัญหาผิวด้วยค่ะแล้วก็ใช้อะไรก็ได้แต่ขอให้ไม่แพ้
ค่ะ ค่ะ อา
นะคะเพราะถ้าแพ้ขึ้นมามันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ
อืม เออค่ะค่ะก็ต้องรักษากันใหญ่โตอีกนะคะแล้วส่วนผสมที่ในครีมที่บอกว่าครีมตัวเนี้ยมีรกแกะรกแกะเนี่ยค่ะ
นะคะ ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันดีจริงกับผิวพรรณแล้วก็สมราคาอย่างที่เขาว่าไหมคะ
คือจริงๆรกแกะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดทางการตลาดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ไม่ได้มีงานวิจัยที่ชัดเจนเลยว่าใช้แล้วมันจะดีไม่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้นกำเนิดมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะถามว่าทำไมต้องแกะเพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์แกะเขาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เขาใช้แกะเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น domestic animal คือสัตว์ที่มันเป็นสัตว์พื้นเมืองถ้าเขาไปใช้สัตว์อย่างอื่นเนี่ยมันจะทำอาจจะทำให้เกิดการโรคระบาดพวกข้ามสายพันธุ์เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องใช้ของที่เขามีพื้นเมือง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำให้ไม่เกิดการระบาดของเชื้อโรคข้ามสายพันธุ์เขาเลยต้องใช้แกะแต่พอมันเป็นแกะเนี่ยมันจะทำให้ดูแพงในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะเออค่ะก็จริงๆแล้วมันมีเหตุผลทางการตลาดมากกว่าแต่ว่าทางงานวิจัยทางการแพทย์ยังไม่มีอะไรชัดเจนค่ะ
อื มค่ะทีนี้เราจะมีวิธีเลือกครีมหรือเลือกเครื่องสำอางยังไงบ้างคะคุณหมอเพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลจริงกับผิวพรรณของเรา
คือส่วนใหญ่ครีม
เพราะว่าจะมีทั้งถูกแล้วก็แพงอะค่ะ
คือจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ปัญหาผิวอย่างที่บอกแล้วก็จริงๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามความพอใจแต่ขอให้ไม่แพ้
ค่ะ อ๋อ
นะคะสมมุติว่าใช้ขึ้นมาแล้วเกิดผื่นแพ้อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคือเราก็ควรจะหยุดใช้ทันทีถ้าคนคนที่หน้ามันเนี่ยเราควรจะเลือกครีมหรือเครื่องสำอางที่มันเป็น water base คือน้ำเป็นส่วนประกอบหลักเพราะถ้าสมมติคือครีมเครื่องสำอางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำกับน้ำมันผสมแต่เราจะใช้น้ำหรือน้ำมันมากกว่ากันขึ้นอยู่กับอะไรคือในกรณีที่ครีมที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
oil base คือน้ำมันเป็นส่วนประกอบหลักเนี่ยเหมาะในคนที่อยู่ในเมืองหนาวคนที่ผิวแห้งนะคะแต่คนที่เป็นสิวง่ายเนี่ยควรจะใช้
ค่ะ
water base คือน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำให้หน้าไม่มันไม่เหนอะเวลาระหว่างวัน
ค่ะค่ะ
ก็เทคนิคการเลือกง่ายๆค่ะ
ค่ะมาถึงคำถามที่เข้ากับชื่อหนังสือเล่มนี้ของคุณหมอเลยนะคะว่าแล้วอย่างนี้เราจะสวยได้ยังไงคะโดยไม่โดนหลอกจะมีข้อพิจารณายังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็จริงๆควรจะพิจารณาเนี่ยนะคะคือมีการเลือกอยู่สองอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติเราจะเลือกซื้อครีมนะคะก็อย่างน้อยควรจะเลือกซื้อครีมหรือว่าส่วนครีมยี่ห้อของครีมเนี่ยที่ไว้ใจได้เช่นหนึ่งมีมีอย.ผ่านอย.ชัดเจนดูฉลากนะคะส่วนผสมข้างขวดนะคะว่ามีอะไรบ้างหรือถ้าสมมติเราไม่เข้าใจส่วนผสมข้างขวดอย่างน้อยก็ดูผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายคือครีมที่ถูกต้องเนี่ยต้องมีฉลากชัดเจนนะคะไม่ใช่เป็นครีมเปล่าๆแล้วก็แค่เขียนว่ายี่ห้ออะไรอย่างนั้นไม่ได้ครีมที่ผ่านอย.ผ่านการตรวจสอบทุกชนิดเนี่ยต้องมีชื่อผู้ผลิตชื่อผู้จัดจำหน่ายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการระบุส่วนผสมข้างขวดชัดเจนนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือการเลือกซื้อครีมอย่างง่ายๆ คือยี่ห้อแบรนด์ดังแบรนด์ไม่ดัง อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณคนใช้
ค่ะแล้วแต่ความพึงพอใจค่ะ
ค่ะ ส่วนถ้าเรื่องการทำทรีทเมนต์การยิงเลเซอร์ก็ควรจะเลือกโรงพยาบาลที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้ แพทย์ที่ยิงจบทางด้านนี้มาโดยตรงไว้ใจได้ หรือว่า
ค่ะ
ดูอย่างน้อยศึกษาข้อมูลของเครื่อง หรือว่าคุยกับคุณหมอว่า ยิงยิงยิงเลเซอร์ตัวนี้ทำทรีทเมนต์ตัวนี้ไปช่วยอะไร คือควรจะศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนค่ะ
อ๋อ
ให้ตรงกับปัญหาผิวของเราค่ะ
ค่ะอันนี้จะดีที่สุดสุดท้ายนะคะอยากให้คุณหมอฝากเคล็ดลับถึงคุณสาวๆค่ะว่าเราจะมีวิธีการยังไงคะที่ทำให้สวยใสได้แบบประหยัดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ
คือจริงๆก็กลับมาสู่พื้นฐานนะคะ สวยใสประหยัดและปลอดภัย การที่เรากินอาหารให้ครบห้าหมู่
ค่ะ
ออกกำลังกาย แล้วก็กินผักผลไม้ อันนี้คือเป็นวิธีพื้นฐานเลย ซึ่ง
ค่ะ
จริงๆมันก็คือเป็นเบสิกของการใช้ชีวิตปัจจุบันปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
การดำรงชีวิตทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าถ้าสมมุติเราทำทุกวิถีทางแล้ว มันอาจจะยังมีปัญหาอยู่หรือไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อยากต้องการนวัตกรรมเสริม
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็สามารถศึกษาข้อมูล คือก่อนจะทำอะไรต้องศึกษาข้อมูล อย่าหลงเชื่อโฆษณา เพราะตอนนี้โฆษณามันมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มีเดียต่างๆ ก็ทั้งสื่อวิทยุทีวีโทรทัศน์นะคะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง ทำในโรงพยาบาลที่เชื่อถือได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะมีปัญหาทางด้านผิวพรรณนะคะก็สามารถที่ปรึกษาคุณหมอได้ค่ะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะ ก็มาปรึกษาหมอที่พญาไทหนึ่งได้ค่ะ
ดอกเตอร์สกินเฮาส์ ดอท คอม ได้ด้วยนะคะคุณหมอจะเป็นผู้ตอบปัญหาให้เลยและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอยูมิเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับทางด้านความงามรวมทั้งนวัตกรรมต่างๆด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ